สวัสดีค่ะ วันนี้สไตล์อีกแล้วนะคะ จาก Star ยู เค Star ที วี นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Thai Life in ยู เค นะคะ Thai Life in ยู เค คืออะไรนะคะสำหรับคนไทยที่จะแต่งงานกับชาวอังกฤษนะคะ ยู เค ก็คือ United Kingdom นะคะมีคำถามถามเข้ามาว่าวีซ่านะคะวีซ่า spouse วีซ่าหรือว่าวีซ่าคู่สมรสนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ วันนี้สตาร์ก็จะมาอัปเดตนะคะ มาไม่นานนะคะ คลิปนี้จะบอกว่าวีซ่าค่าสมัครอะไรอย่างนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะคะ ก่อนหน้านี้เคยมีคลิปเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เกี่ยวกับวิดีโอคลิปแล้วก็แยกแยะราคาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ว่า ราคาของการขอวีซ่าที่เป็นวีซ่าคู่สมรสนะคะ ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ยังอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะ กฎหมายมันจะเปลี่ยนเรื่อยๆ แล้วราคามันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับวีซ่าคู่สมรสคุณต้องอยู่ให้ครบ ห้า ปีนะคะ คุณถึงจะขอวีซ่าถาวรได้ วีซ่าถาวรก็ วีซ่าถาวรก็แบบไม่ได้ พออยู่ ห้า ปีแล้วไม่ได้จะได้เลยคือ ต้องทำความเข้าใจว่าวีซ่าคู่สมรสคุณแต่งงานมาคุณจะอยู่ได้ สอง ปีครึ่ง แล้วคุณก็ต้องต่ออีก สอง ปีครึ่ง มันก็จะได้ ห้า ปีเหมือนต่อ สอง รอบนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นคุณก็ขอวีซ่าถาวรได้ แล้วพอขอวีซ่าถาวรเสร็จแล้วคุณก็สามารถที่จะขอเป็นขอสัญชาติอังกฤษได้นั่นเองนะคะ ที่เรียกว่า British Citizenship นะคะ อันนี้ก็พอได้สัญชาติมาแล้วคุณก็สามารถที่จะขอพาสปอร์ตได้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆที่สตาร์อยากจะเอามาพูดคุยนะคะ พอดีมีคนถามเข้ามานะคะว่าเดี๋ยวสตาร์ดูคำถามแป๊บหนึ่งนะคะเขาถามว่าวีซ่า คู่สมรสของอังกฤษราคาเท่าไหร่นั่นเองนะคะสตาร์ก็เลยมาบอกนะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในคลิปอื่นๆที่สตาร์จะพูดถึงเกี่ยวกับ เรื่องราวต่างๆ เอกสารต่างๆที่ต้องใช้ในอังกฤษนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้มันจะอัปเดตเยอะนิดนึงนะคะ ทาง Home Office แล้วก็ทาง ถ้าเกิดอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ ให้ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สกอฟ ดอท ยู เค นะคะ เดี๋ยวสตาร์จะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วคุณก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ